สวัสดีครับ เอ โตโยต้าสงขลานะฮะ สาขาสำนักงานใหญ่ครับ ที่หาดใหญ่ในนะครับ ก็คันนี้นะครับ ถือว่าตอบโจทย์นะครับ คนทำงานนะครับ หลาย ๆ ท่านเลยนะฮะ เดี๋ยวจะพามาดูความพิเศษนะครับ คือจริง ๆ แล้วคันนี้ก็คือตัวรุ่น Revo Z-Edition นะฮะ เป็นกระบะแคปตัวเตี้ยของเรานะครับ รุ่นขายดี แต่ว่าคันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วครับ พวกกระบะที่ว่าเป็นกระบะแคบอะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ลูกค้าจะเข้าใจว่ามีเฉพาะเกียร์ธรรมดานะครับ แต่ของ โตโยต้าเรานะครับ มีทางเลือกที่หลากหลายนะฮะ ก็จะมีเกียร์ออโต้นะครับ มาให้ลูกค้านะครับได้ดูด้วยนะครับ สำหรับคันนี้ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นสองพัน บาทนะครับ อ่า มีโปรโมชั่นนะครับ จัดออกรถศูนย์บาทนะครับ รับรถไปทำเงินกันได้เลยนะฮะ สำหรับคันนี้นะครับ เป็นของลูกค้า A นะครับ เป็นลูกค้า วี ไอ พี ซื้อรถกับ A มาสามคันแล้วนะครับ ลูกค้าอยากได้รถใช้งานนะครับ ก็เลยจัดเพิ่มนะครับ อีกคันหนึ่ง โอเค นี่ก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบภายนอกนะครับ อ่า เป็นล้อนะครับ ล้อแม็กนะฮะ ให้มาจากโรงงานเลยนะครับ ไม่ใช่ล้อกระทะนะฮะ อ่า ด้านหน้ากระจังหน้านะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูไฮไลท์นะครับ ภายในกันนิดนึง โอเค นี่คือภายในของเรานะครับ ภายในของเรานะครับ มาพร้อมนะฮะ หน้าจอทัชสกรีนนะครับ ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ ดึงหน้าจอนะครับ Google Map เวลาเดินทางขึ้นไปได้เลยนะฮะ กุญแจของเรานะครับ จะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะฮะ พับเก็บได้นะครับผม นี่นะครับ ถือว่าตอบโจทย์นะครับ โตโยต้านะครับ ให้ความสำคัญนะครับ กับรถนะครับ ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นนะฮะ ของตัว Revo เลยทีเดียวนะครับ ด้านในจะเป็นเบาะหนังครับผม อ่า แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมาพร้อมกับโหมด Eco กับ Power นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของพละกำลังนะครับ ในส่วนของตัวโหมด Power นะครับ แล้วก็ Eco นะครับ ในกรณีที่ต้องการประหยัดน้ำมัน โอ้โห ถือว่าตอบโจทย์นะครับ โตโยต้า นะครับ ให้ออปชันมาครบครันเลยทีเดียวนะฮะ กระจกนะครับ ทั้งสองบานนะฮะ ก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้าเช่นกันนะฮะ โอเค ให้ดูความกว้างภายในนิดนึงนะครับ อ่า ทุกอย่างเอทำแถมให้พร้อมนะครับ ออกรถนะครับ พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ฟิล์มรอบคันนะครับ ผ้ายางอะไรทุกอย่างเอทำให้พร้อมนะฮะ ก็เผื่อว่าลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ ออกรถง่ายๆนะครับ ผ่อนสบายๆนะครับ ก็โทรมาพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวเอวางแผนโปรโมชั่นให้นะครับ มีงบประมาณเท่าไหร่แจ้งมาได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ออกรถศูนย์บาทก็มีนะฮะสำหรับลูกค้านะครับ อยากเริ่มผ่อนเลยนะฮะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ครับ คลิปหน้า คลิปหน้านะฮะ จะส่งมอบคันไหนนะครับ เดี๋ยวเอมารีวิวให้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ